อ้าว ทีแรกว่าจะให้เราไปดูหม้อหุงข้าวที่นู่นเลยเปลี่ยนใจ เอามาดูที่นี่เลยดีกว่า อ้าว ไอ้นั่งสบายไปไปไหม หลับเลยหรือเปล่า ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆใจเย็นๆ อ้าว เดี๋ยวเรา ขอบคุณพี่พัฒน์ด้วยการตบมือนิดนึงอ่ะพี่พัฒน์พี่พัฒน์ เออ แล้วรู้แล้วยังพี่พัฒน์เป็นผู้ชายผู้หญิง ผู้หญิง นะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูหม้อหุงข้าว มันไม่เหมือนที่บ้านเลย นะครับ คุณลุงพงษ์จะเป็นคนมาบรรยายให้เราฟังปรบมือให้คุณลุงพงษ์ครับ
อ้าวสวัสดีนะครับน้องๆ ที่น้องน้องเห็นอยู่เนี่ยฮะ เหมือนหม้อหุงข้าวที่บ้านไหมครับ ไม่เหมือนเลยนะครับ ที่มันไม่เหมือนเพราะว่า หม้อหุงข้าวที่บ้านน้องใช้พลังงานไฟฟ้า มาตามสายมาหุงข้าวใช่ไหมครับ แต่อันเนี้ยพลังงานที่มันได้รับเนี่ยฮะมาจากแสงแดดที่น้องเดินตากกันอยู่ทุกวันเนี่ยเมื่อกลางวันกลางวันที่ผ่านมานี่แหละนะฮะมันไม่ต้องใช้ไฟฟ้า มันจึงประหยัด ค่า กระแสไฟฟ้าเงินในกระเป๋าของน้องๆพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่ของน้องๆทุกคน หลักการของมันก็คือการแปลงแสงแสงอาทิตย์เนี่ยนะฮะส่องลงมาและเปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนนะครับ และเราก็เก็บพลังงานความร้อนนั้นไว้ในตัวเตา ซึ่งเป็นกล่องลักษณะปิด เตาที่ว่าเนี่ยจะเป็นเตาลักษณะที่ปิดจะแบบไหนทรงไหนก็ได้นะครับ เมื่อเราปิดไม่ให้อากาศร้อนที่เปลี่ยนและเปลี่ยนมาจากแสงอาทิตย์เนี่ยฮะไหลออกมานอกกล่องเนี่ยฮะ มันก็จะสะสมอุณหภูมิขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าแสงก็ส่องส่องลงมาเรื่อยๆมันก็จะเพิ่มอุณหภูมิขึ้นเรื่อยๆจนทำให้อาหารภายในสุกนะครับ หลักการแรกคือการสะท้อนแสงให้ได้มากที่สุด เราเราเก็บแสงเราสะท้อนแสงเก็บแสงให้ได้มากที่สุดเพื่อให้แสงส่องให้สว่างมากที่สุดแรงที่สุดได้เท่าไหร่ อาหารของเราก็จะสุกเร็วมากขึ้นเท่านั้นนะครับ เราจึงต้องมีการสะท้อนแสง ที่เห็นอยู่เนี่ยนะฮะเป็นสีเงินเงินเนี่ย คือการแผ่นที่เรานำมาสะท้อนแสง เป็นวัสดุอะไรก็ได้ที่เป็นมันวาว ตอนนี้อ่ามีใครช่วยคุณลุงนิดคิดนิดนึงว่าอะไรที่มันเป็นมันวาว อ่ามันวาวสีเงินเนี่ยครับอ่าเนี่ยสีเงินอย่างที่เห็นเนี่ย ฟลอยฟลอยนะครับแล้ว อ่าแล้วมีอะไรครับ มีอะไรครับ อลูมิเนียมได้เหมือนกัน มีอะไรครับ มีอะไรอีกไหม ใครเล่นคอมพิวเตอร์ที่บ้านมั่งยกมือ อ๋อหลายหลายคน แผ่นแผ่นซีดีที่บ้าน เป็นสีเงินเหมือนกันใช่ไหมครับ ใช่ใช้ได้เหมือนกัน แม้แต่ซองขนมขบเคี้ยวแผ่นที่น้องน้องเห็นอยู่นี่ก็เป็นซองขนมขบเคี้ยวเหมือนกัน เอามาใช้ได้ นะครับ กล่องน้ำผลไม้กล่องนมที่ด้านในเป็นสีเงินเงินก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วพอเราสะท้อนแสงเนี่ยแสงมันจะส่งผ่าน เจ้าตัวนี้ เจ้าตัวนี้ก็คือกระจก ที่ต้องเป็นกระจกใสก็เพราะว่าเราต้องการให้แสงอาทิตย์ส่องผ่านเข้าไปในตัวในตัวหม้อตัวนี้ นะครับพอส่งผ่านเข้าไปเนี่ย แสงอาทิตย์เนี่ยนะฮะมันเป็นรังสีคลื่นสั้น เวลาผ่านกระจกเข้าไปแล้วเนี่ยนะฮะมันสามารถจะผ่านได้ นะครับแต่เพราะว่ามันเปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนแล้ว ความร้อนเป็นรังสีคลื่นยาว มันไม่สามารถจะทะลุกระจกกลับออกมาได้ ฉะนั้นความร้อนในเตาของเราก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆและมีที่สำคัญอยู่อย่างหนึ่งคือ ภายในเตาเนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะหม้อหุงข้าว เหมือนที่บ้านไหมฮะ ต่างกันยังไงกับที่บ้าน อ่าหนึ่งไม่มีปุ่มถูกต้องสอง อ่าถูกต้อง สังเกตว่าสีมันเป็นสี เพราะว่า อ่าสีดำมันดึงความร้อนได้ดีถูกต้องถูกต้องนะครับ ทั้งๆที่จริงแล้วหม้อใบเนี้ย ข้างในมันเป็นสี เป็นอลูมิเนียมธรรมดา อย่างพี่ ที่ส่งอ่าน เนี่ยสุกพอดีอ่ะส่งกันไปดูใครอยากดูเนี่ยเพิ่งตากแดดมาจากตะกี้เนี่ย ไม่เราอาบลองดูนะครับอ่าส่งกันไป ร้อนแต่พอจับได้จับเลยแล้วส่งไปให้เพื่อนๆดูว่าเนี่ยข้าวที่สุกที่หุงจากแสงแดดเนี่ยมันเป็นแบบนี้ เนี่ยอาจารย์พีทานให้ดูทานได้เลยอ่ะจะทานทาน อ่านะครับ ที่เห็นเนี่ยนะครับแดดแรงๆนะครับ ชั่วโมงเดียวทานได้ละ น้องอยากทานสักเที่ยงเนี่ยตั้งสักสิบเอ็ดโมงทานได้ อยากทานสักบ่ายสามโมงตั้งสองโมง ไม่มีอะไรมากเลยแค่นี้เองไม่เสียค่าไฟฟ้าไม่เสียอะไรทั้งนั้น และยังทำอาหารได้หลายอย่าง เผามันเผาเผือก ทำไข่ต้ม ปิ้งไก่ย่าง ได้ทั้งนั้นไข่ดาวทำได้ นะครับทำได้ทุกอย่าง เพียงแต่ว่าระยะการใช้เวลาเนี่ยมันจะช้าลงนิดนึงแค่นั้นเอง แต่สำคัญที่สุดคือพลังงานไม่เสียเลย นะครับ อยากฝากไอเดียพวกนี้ให้น้องไปพัฒนาต่อ เพราะว่าพลังงานที่ได้เนี่ยจะเป็นพลังงานที่สะอาดด้วยนะครับ อย่างเราใช้ไฟฟ้าไฟฟ้าเนี่ยนะครับ มันก็ต้องสิ้นเปลืองนะครับ คุณพ่อคุณแม่ต้องเสีย
เบอรี่แผนกชาร์จไอโมบายนู่นสนใจมากเลย เดี๋ยวอาจารย์จะปล่อยให้พวกเรามาคุยกับพี่ๆประจำฐานทีละคน ถามกันเองนะครับใครสนใจทางนู้นก็ไปทางนู้น ใครสนใจพลังงานสั่นสะเทือนเป็นไฟฟ้าก็ไปได้ สี่โมงหัวหน้ากองเอาทางขวามือฝากลองนะลูก หัวหน้ากองสี่โมงรับผิดชอบเรียกลูกกองแล้วเดินแถวกลับไปที่ ค่ายของดาราสมุทรโอเค ตอนนี้เลิกได้ครับไปตามจุดสนใจตัวเองสี่โมงแล้วรวมกองตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ มาพี่พี่เวพี่ต้นพี่พัดมามามาเร็ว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 มาน้องๆเขาจะถามโยกไป ใครสนใจตัวชาร์จมือถือก็มาคุยกับพี่เขาได้ สามโต๊ะ เชิญเชิญเชิญ ใครสนใจอย่างอื่นก็เดินเดินดูเลยครับเดินดูเลย ตามสบายตามสบาย